ศึกแย่งชิงอำนาจมาเฟียระดับประเทศ New World ปฏิวัติโค่นมาเฟีย หนังเกาหลีใต้ที่ออกฉายในปี สองพันสิบสาม ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ณ ท่าเรือแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ กลุ่มมาเฟียระดับประเทศกำลังทรมานคนในแก๊ง เนื่องจากพวกเขาสงสัยว่าชายคนนี้เป็นสายให้กับตำรวจที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อสืบหาข้อมูล เพื่อไปรายงานกับกรมตำรวจนั่นเองนำทีมในการทรมานก็คือแจซุงเป็นสมาชิกในกลุ่มของแก๊งที่ทุกคนต่างเคารพเขาเป็นอย่างมาก แต่การทรมานครั้งนี้พวกเขาทรมานเป็นอย่างมาก แต่ชายคนนี้ก็ปฏิเสธทุกทาง ว่าเขาไม่ใช่สายให้กับตำรวจ เขาอ้อนวอนเจซุง แต่เจซุงเขาก็ไม่ยอมเชื่อ เจซุงจึงสั่งให้จัดการขั้นเด็ดขาด นั่นก็คือการฆ่าทิ้งนั่นเอง แล้วเอาศพใส่ในถัง เทปูน โบกปูนให้แน่น แล้วเอาศพไปทิ้งกลางทะเล จะได้ไม่มีใครหาศพเจอ นี่คือการทำลายหลักฐานของแก๊งนี้ แก๊งของเจซุงเป็นสมาชิกในบริษัทโกมุล เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในระดับประเทศ ที่รวมแก๊งมาเฟียระดับประเทศ มีทั้งหมดสามแก๊ง แก๊งเจบัม แก๊งเจลี และแก๊งน็อตมูน โดยมีประธานใหญ่เป็นคนดูแลนั่นก็คือประธานซอก เป็นคนดูแลทั้งหมดและกิจการทุกอย่างของแก๊งบริษัทโกมุล แต่ตอนนี้บริษัทกำลังถูกตำรวจจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะบริษัทโกมุลกำลังทำสิ่งผิดกฎหมายหลายอย่าง ทั้งฉ้อโกง ปั่นราคาหุ้น การพนัน และยาเสพติด ประธานซอกถูกอัยการตั้งข้อหา และกำลังดำเนินคดีพวกเขาอยู่ การสอบสวนที่ยาวนาน แต่ทางอัยการก็มีหลักฐานไม่เพียงพอในการเล่นงานประธานซอก เขาจึงไม่ถูกดำเนินคดี ด้วยอำนาจเงินและอิทธิพลของเขา ประธานซอกจึงรอดไปได้ ข่าวของเขาโด่งดังไปทั่วประเทศ คนทั่วไปมองว่าศาลเกรงกลัวอิทธิพล จนไม่กล้าดำเนินคดีกับประธานซอก จนเขารอดจากคดีทั้งหมดไปได้ และในคืนนั้นเอง ประธานซอกก็กำลังนั่งรถเพื่อกลับบ้าน พร้อมลูกน้องสองคน กลางดึกกลางสายฝน รถของประธานติดไฟแดง พอไฟเขียว รถประธานก็ขับออกไป ทันใดนั้นเอง รถบรรทุกก็ขับเข้ามาชนรถประธานเข้าอย่างจัง อุบัติเหตุครั้งใหญ่ของประธานซอก ประธานซอกบาดเจ็บสาหัส เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ คนในบริษัทต่างกังวลใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และคนในแก๊งคนสำคัญคนหนึ่ง นั่นก็คือจุงซัง เป็นผู้อำนวยการบริษัทโกมุล ที่เขากำลังคุยธุรกิจอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ เขาจึงต้องรีบบินกลับมายังเกาหลี เพื่อดูอาการของประธานซอก โดยแจซุงเป็นลูกน้องคนสนิทของจุงซัง ถึงจะเป็นลูกพี่กับลูกน้อง แต่ทั้งคู่ก็สนิทกันเป็นอย่างมาก จุงซังจะเรียกแจซุงว่าพี่ชายมาโดยตลอด ถึงเขาจะเป็นลูกน้องก็ตาม จุงซังไว้ใจแจซุงเป็นอย่างมาก เวลาจุงซังไม่อยู่จะให้แจซุงจัดการทุกเรื่องจัดการทุกอย่างให้กับเขา จุงซังเขาคิดว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับประธานซอกคงมีใครสักคนแอบเล่นงานเขาแน่ แต่ก็เป็นแค่ข้อสงสัยของเขาเท่านั้น ส่วนคนใหญ่คนโตของบริษัทโกมุลพวกเขาก็ต่างกังวลใจต้องมานั่งเฝ้าหน้าห้องฉุกเฉินกันทุกคน ทั้งจุงซังผู้อำนวยการบริษัท จองกูผู้จัดการบริษัท และจางซูกิรองประธานบริษัท พวกเขาทั้งสามคนคือผู้มีอิทธิพลในบริษัทแห่งนี้ ผู้มีอำนาจรองจากประธานซอก พวกเขารอได้สักพัก คุณหมอก็ออกมาบอกว่าประธานซอกได้สิ้นใจแล้ว ตอนนี้เขาตายไปแล้ว และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ของบริษัท หัวเรือใหญ่ไม่อยู่ บริษัทจะเดินหน้ายังไงดี แล้วใครจะขึ้นมาเป็นประธานคนต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของศึกมาเฟีย เพื่อแย่งชิงตำแหน่งประธานบริษัทโกมุล โดยมีตัวเต็งที่จะขึ้นมาเป็นประธานบริษัท คนแรก จางซุง คนที่สองจองกู และคนที่สามจางซูกิ และงานศพของประธานก็ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ คนมีอิทธิพลมากมาย รวมถึงนักการเมือง ต่างเข้ามาเคารพศพประธานซอก ขณะที่อยู่ในงานนั้น ลูกน้องของจองกูก็เข้ามาบอกกับเขาว่า มีตำรวจด้านนอกมาซุ่มดูพวกเขาอยู่ จองกูจึงต้องเข้าไปจัดการเรื่องนี้ โดยทางตำรวจมีหัวหน้าอย่างผู้กองคัง เป็นหัวหน้าชุดสืบ เขากำลังตามไล่ล่าพวกแก๊งมาเฟีย ผู้กองคังต้องการโค่นล้มระบอบมาเฟียของบริษัทโกมูล ผู้กองคังได้ไล่บี้พวกมาเฟียมาแล้วมาหลายปี และเขาก็ยังมีสายที่เป็นตำรวจส่งเข้าไปแฝงตัวในบริษัทโกมูลอีกด้วย จองกูพยายามห้ามให้ผู้กองเข้ามายุ่งกับพวกเขา ไม่อย่างนั้นผู้กองไม่ได้อยู่ถึงอายุเกษียณแน่ นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่เขาเอาจริง แต่ผู้กองคังเขาไม่มีความกลัวแต่อย่างใด และเขาก็มั่นใจว่าจองกูต้องตายก่อนเขาแน่นอน ส่วนวงการตำรวจก็กำลังหาหลักฐานมาเล่นงานพวกมาเฟียทั้งหมด โดยมีผอ.โค หัวหน้าผู้กองคังเป็นคนสั่งการ พวกเขาเชื่อว่าหลังจากการตายของประธานซอกทำให้ตำแหน่งประธานว่างลง บริษัทโกมูลเป็นบริษัทที่รวบรวมแก๊งขนาดใหญ่ถึงสามแก๊ง พวกเขารวบรวมไว้ด้วยกัน จนเป็นองค์กรที่มีขนาดใหญ่ของเกาหลี พวกมันสร้างองค์กรและเป็นเจ้าของบริษัทย่อยถึงแปดแห่ง พวกเขามีเวลาจัดการแก๊งนี้ในตอนที่ตำแหน่งประธานยังว่าง ทำไม่อย่างนั้นไม่มีทางจัดการพวกมันได้แน่ แผนของผอ.โคนั่นก็คือการแทรกแซงการเลือกตั้งประธานคนใหม่ในแก๊ง โดยมีผู้ท้าชิงอยู่สามคน จุงซังผู้อำนวยการใหญ่ของโกมูล เขาดูแลโครงสร้างของบริษัทและใกล้ชิดกับพวกบอร์ดบริหาร เขามีเชื้อสายจีน และเป็นอดีตหัวหน้าแก๊งน็อตมูล คนที่สอง จองกู ผู้จัดการใหญ่ของโกมูล เขาดูแลเรื่องการให้สินเชื่อกับพวกเอกชน และธุรกิจบันเทิง จองกูและจุงซังทั้งคู่ไม่ค่อยชอบหน้ากันสักเท่าไหร่และคนที่สามนั่นก็คือจางซูกิแต่ก็เหมือนว่าเขาจะทำหน้าที่ไปวันๆไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับบริษัทสักเท่าไหร่ผอ.โคมั่นใจว่าการแทรกแซงครั้งนี้จะสามารถจัดการพวกมันลงไปได้ทั้งหมดตัดฉากมายังแจซุงเขาเข้ามาพบผู้หญิงคนหนึ่งเธอคือตำรวจที่แฝงตัวเข้ามาอยู่ในบริษัทโกมุลและเจซุงเขาก็เป็นตำรวจด้วยเหมือนกันเขาถูกส่งเข้ามาในแก๊งมานานกว่าแปดปีแล้วเขาต้องคอยรายงานเรื่องในแก๊งทุกเรื่องให้กับหัวหน้าของเขาให้ฟังหัวหน้าของเขานั่นก็คือผู้กองคังนั่นเองวันนี้ทั้งคู่ได้นัดเจอกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเธอได้รับคำสั่งจากผู้กองคังมาควบคุมและดูแลเจซุงเตือนสติเขาเพื่อไม่ให้เขาหลงผิดเพราะเจซุงเขาอยู่ในแก๊งมาเฟียมาตั้งแปดปีแล้วเจซุงจึงส่งข่าวไปว่าอีกสองวันจะมีการประชุมสืบทอดตำแหน่งตอนนี้ประธานซอกก็ได้ตายไปแล้วงานแฝงตัวของเขาควรจะจบลงสักทีแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเธอบอกว่าผู้กองคังมีภารกิจใหม่ให้กับเขาเจซุงจึงรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากภารกิจของเขาควรจบได้แล้วเขาจึงเข้าไปคุยกับผู้กองผู้กองคังเขาเคยสัญญากับเขาว่าถ้าประธานซอกได้ตายลงไปงานของเจซุงก็จะจบลงตามที่ตกลงกันแต่ผู้กองยังมอบภารกิจใหม่ให้กับเขาตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกมันจะจับได้เมื่อไหร่แต่ถ้าพวกมันจับได้เขาได้ตายแน่แต่ผู้กองคังเขาก็ไม่ฟังภารกิจใหม่จะต้องดำเนินต่อไปตอนนี้มีคนรู้ว่าเจซุงเป็นตำรวจแค่สามคนผอ.โคผู้กองคังและตำรวจหญิงถ้าเรื่องนี้หลุดไปถึงหูพวกแก๊งมาเฟียเจซุงโดนเก็บแน่แล้วผู้กองคังก็ขู่อีกว่าถ้าพวกมันรู้ว่าเจซุงเป็นตำรวจควรจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเจซุงเขาเริ่มจะไม่ไหวกับภารกิจแบบนี้แล้วแต่ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่มีทางเลือกเจซุงจะต้องจำใจทำตามภารกิจใหม่ภารกิจใหม่นั้นก็คือคอยสนับสนุนจุงซังให้ขึ้นมาเป็นประธานถ้าเขาทำงานสำเร็จเจซุงจะได้บรรจุเป็นตำรวจใหม่อีกครั้งนี่คือภารกิจใหม่ของเขาจนถึงวันประชุมคนใหญ่คนโตของบริษัทเข้าหารือกันเพื่อจะหาประธานคนใหม่พวกเขาต้องมีการแต่งตั้งประธานให้เร็วที่สุดเพื่อธุรกิจจะได้ดำเนินต่อไปพวกเขาจะทำการโหวตเพื่อเลือกประธานคนใหม่ภายในเดือนนี้เท่านั้นอีกหนึ่งอาทิตย์จะมีการประชุมเพื่อเลือกประธานคนใหม่จุงซังและจองกูทั้งคู่เริ่มเปิดศึกใครจะได้ถูกเลือกมาเป็นประธานครั้งนี้จุงซังจะต้องกลับไปเคลียร์ธุระที่เซี่ยงไฮ้อีกสองวันเขาจึงจะฝากให้แจซุงดูแลทางนี้แทนเขาด้วยจุงซังจะไปแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นส่วนผู้กองคังได้เข้าไปพบกับผอ.โค ผอ.โคเขากลัวว่าเจซุงเขาจะไม่ทำตามหน้าที่ของตัวเองเขาอยู่ในแก๊งมาเฟียมานานเกินไปแล้วจนมันเริ่มซึมซับเข้าไปในตัวของเขาแล้วผู้กองคังก็มั่นใจว่าเจซุงไม่มีทางหักหลังพวกเขาแน่เขาไม่กล้าทำแบบนั้นแน่ผอ.โคจึงสั่งให้จับตาดูเขาเป็นอย่างดีเขาอาจจะแปรพักไปได้ ตัดฉากไปยังจองกูตัวเต็งอีกคนที่จะขึ้นมาเป็นประธานคนใหม่พวกคนในบริษัทเชื่อว่าเขาน่าจะได้รับเลือกเป็นประธานพวกเขาจึงรีบเข้ามาหาเพื่ออนาคตของตัวเองจะได้มีผลประโยชน์ร่วมกัน จองกูขอแค่ให้พวกเขาโหวตออกเสียงให้กับเขาผลประโยชน์ทุกอย่างพวกเขาได้ผลตอบแทนแน่นอนแต่ถ้าหักหลังเขาทั้งสามได้ไปนอนก้นทะเลแน่นอนนั่นก็คือข้อตกลงของพวกเขา ส่วนจุงซังที่กำลังจะขึ้นเครื่องบินเพื่อบินไปเซี่ยงไฮ้กับถูกผู้กองคังเข้าเรียกตัวเพื่อที่เข้าไปพูดคุยและตกลงอะไรบางอย่างกับเขาผู้กองคังต้องการจัดการจองกูจะทำให้เขาติดคุกแล้วจะให้จุงซังขึ้นมาเป็นประธานโดยผู้กองต้องการร่วมมือกับจุงซังแต่ดูเหมือนว่าจุงซังเขาจะไม่ชอบวิธีแบบนี้ถึงทั้งคู่จะเกลียดหน้ากันแต่ก็ไม่เคยคิดทำเรื่องสกปรกแบบนี้กับคู่แข่งผู้กองจึงให้เขาดูแฟ้มเป็นเอกสารตำรวจที่เป็นสายให้กับเขาแต่ดูเหมือนว่าจุงซังจะไม่สนใจเรื่องนี้แล้วผู้กองจึงไม่อยากบังคับเขาจึงยอมปล่อยจุงซังไปจุงซังจึงบอกลูกน้องไปว่าให้หาข้อมูลของผู้กองคังทุกเรื่องของเขาและเรียกพวกนักเลงจากเหยียนเปียนมาด้วยเตรียมพร้อมเอาไว้เผื่อต้องมีเรื่องให้จัดการ ตัดฉากไปยังจองกูเขากำลังสั่งลูกน้องให้ติดตามดูแลพวกตาแก่ที่จะเข้ามาร่วมกับเขาพวกตาแก่อาจจะหักหลังพวกเขาก็ได้อาจจะไปเข้าร่วมกับจางซูกิอย่าไว้ใจพวกมันโดยเด็ดขาดขณะนั้นเองผู้กองครับกับพรรคพวกก็เข้ามาหาจองกูผู้กองคังจึงยื่นหมายจับให้กับจองกูดูเขาถูกจับในข้อหาฆาตกรรมฉ้อโกงทำลายร่างกายขู่กรรโชกจองกูไม่มีทางรอดจากคุกไปได้แน่นอน จองกูจึงถามผู้กองไปว่าทั้งหมดคือฝีมือจุงซังใช่ไหม แต่ผู้กองก็ไม่ยอมตอบจองซูก็พอรู้คำตอบแล้วส่วนพวกนักเรียนเหยียนเปียงก็ได้มาถึงเกาหลีแล้วพวกเขาจะทำตามคำสั่งของจุงซังคำสั่งที่พวกเขาถนัดนั่นก็คือการฆ่านั่นเอง ตัดฉากมายังแจซุงเขาได้พาภรรยาไปหาหมอเพราะเธอได้ตั้งท้องลูกคนแรกของทั้งคู่แจซุงจึงชวนเธอไปอยู่ต่างประเทศน่าจะเป็นที่สงบที่สุดแล้วแต่ดูท่าทางเธอไม่อยากจะไปจนมีคนโทรมาหาเธอและให้เธอออกไปเจอนั่นก็คือผู้กองคังนั่นเองเพราะผู้กองคังเป็นคนส่งเธอเข้ามาอยู่กับเจซุงเพื่อดูพฤติกรรมของเขาเจซุงอาจจะแปรพักไปได้จึงต้องมีคนรายงานตลอดทุกอย่างที่เขาทำกลับบ้านตอนไหนกินอะไร กินที่ไหนและอยู่กับใครบ้างต้องรายงานเขาให้หมดแต่ดูเหมือนว่าเธอไม่อยากจะทำแบบนี้แล้วเธอรักแจซุงอยากจะใช้ชีวิตกับเขาอยู่แบบครอบครัวให้มีความสุขผู้กองจึงขู่เธอไปว่าถ้าแจซุงรู้ว่าเธอเป็นสายให้กับเขาแจซุงจะรู้สึกยังไงทำในสิ่งที่ถูกซะส่วนจุงซังเขาทำธุระเสร็จก็บินกลับมายังเกาหลีและตรงไปยังเรือนจำเพื่อพูดคุยกับจองกู จองกูยังคิดว่าที่เขาเป็นแบบนี้เป็นแผนของจุงซังนั่นเองที่เขาหาหลักฐานให้กับตำรวจแต่จุงซังก็ปฏิเสธทุกอย่างเขาไม่มีทางเล่นสกปรกแบบนี้แน่จองกูไม่มีทางเชื่อคำพูดของจุงซัง จองกูเขาจะจัดการคนที่ทำแบบนี้กับเขาจัดการให้มันหมดและบอกกับจุงซังไปว่าให้ระวังตัวไว้ให้ดี หลังจากนั้นจุงซังก็ได้นัดเจอกับผู้กองคังเขาต้องการให้ผู้กองคังไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องพวกเขาแล้วเดี๋ยวจุงซังจะจัดการทุกอย่างเองแลกกับเงินก้อนหนึ่งแต่ผู้กองก็ปฏิเสธเรื่องเงินและเขาจะไม่หยุดทำหน้าที่ของเขาแน่หลังจากตกลงกับผู้กองคังไม่สำเร็จเขาก็เริ่มมีความกังวลใจมากขึ้นจุงซังต้องหาทางจัดการเรื่องนี้ให้ได้จนลูกน้องได้เอาเอกสารประวัติผู้กองคังมาให้เขาดูทั้งประวัติการทำงานและประวัติส่วนตัวขณะนั้นเองแจซุงก็โทรมาหาเขาจุงซังจึงนัดเจอกันที่โกดังบริเวณท่าเรือและเขาก็วางสายไปจุงซังจึงสั่งลูกน้องให้พวกนักเรียนเหยียงเปียงไปจัดการเรื่องหนึ่งให้เขาไปจับตัวผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้แล้วว่าเธอเป็นสายกับตำรวจและตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าพวกมันรู้ว่าเธอเป็นตำรวจแล้วเธอจึงตั้งรับมือกับพวกมัน พวกมันเปิดประตูเข้ามาก็เจอปืนยิงเข้าไปเต็มหัวหนึ่งคนจนมันตายคาที่พวกเขาก็เปิดฉากดวลปืนจนสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่รอดโดนพวกมันจับจนได้ เจซุงมาถึงโกดังท่าเรือเขาก็สงสัยว่าทำไมต้องมาที่นี่จุงซังมีอะไรพิเศษอยากให้เจซุงดูจนเขาได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ในถังนั่นเองนั่นก็คือตำรวจหญิงที่เขารู้จักเป็นอย่างดีเจซุงเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากจนเขาทำอะไรไม่ถูกจุงซังจึงบอกว่าเธอเป็นตำรวจเป็นสายให้กับพวกตำรวจมานานหลายปีแล้วและถามเจซุงไปว่ารู้ไหมว่าเธอเป็นสายกับตำรวจจุงซังพยายามถามเธอให้เธอบอกว่าใครเป็นสายบ้างแต่เธอก็ไม่ยอมพูดสักคำ จุงซังจึงยื่นเอกสารให้กับแจซุงดูเอกสารของตำรวจมีสายมากมายแฝงตัวอยู่ในแก๊งเจซุงเขาเริ่มกลัวและกังวลใจเป็นอย่างมากถ้าจุงซังรู้เขาได้ตายอยู่ที่นี่แน่เจซุงเปิดเอกสารจนได้มาเจอตำรวจอีกคนที่เขาไม่คิดเลยว่าจะเป็นสายเหมือนกันนั่นก็คือซุกมุนลูกน้องคนสนิทของเขานั่นเองจุงซังไม่รอช้าจัดการตีสายคนนี้จนเขาได้ตายคามือของจุงซังโชคดีไม่มีแฟ้มประวัติของเจซุงเขาจึงรอดตัวไปจุงซังจึงบอกให้พวกนักเลงเหยียนเปลี่ยนจัดการฆ่าเธอซะและจัดการให้เรียบร้อยแต่เจซุงไม่ต้องการให้เธอต้องทรมานเขาจึงจัดการฆ่าเธอด้วยมือของเขาเองส่วนผู้กองคังก็ได้เข้าไปคุยกับจองกูบอกกับเขาไปว่า อีกสองวันจะมีการนัดประชุมบอร์ดบริหารเพื่อหาประธานคนใหม่และคนที่มีโอกาสได้เป็นประธานนั่นก็คือจุงซังนั่นเอง ทันทีที่จุงซังได้ขึ้นมาเป็นประธานจองกูจะเสียทุกอย่างไปจนหมดแน่ผู้กองคังคิดว่าตำแหน่งประธานควรจะเป็นของจองกูมากกว่าผู้กองจึงเอารูปที่เขาไปเจอกับจุงซังให้เขาดูบอกกับเขาว่าที่จองกูติดคุกแบบนี้เพราะข้อมูลมาจากจุงซังทั้งหมด ยิ่งทำให้จองกูโกรธและแค้นจุงซังเป็นอย่างมากและนี่คือแผนของผู้กองคังทำให้พวกมันจัดการกันเองไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากจองกูจึงสั่งให้ลูกน้องจัดการพวกจุงซังให้หมดเขาจะไม่ยอมลงเหวแบบนี้คนเดียวแน่ตัดฉากไปยังแจซุงเขาถูกเรียกตัวมาเจอกับผู้กองคังแจซุงจึงถามผู้กองไปว่าพวกจุงซังรู้ข้อมูลของตำรวจได้ยังไงผู้กองจึงบอกว่าฐานข้อมูลของตำรวจถูกเจาะเมื่ออาทิตย์ก่อนพวกแฮกเกอร์จีนพวกมันได้ข้อมูลตำรวจไปทั้งหมดรวมถึงข้อมูลของแจซุงด้วยและแจซุงทำตามแผนต่อไปนั่นก็คือเป็นผู้ช่วยลับให้กับชายคนหนึ่งชายคนนั้นนั่นก็คือจางซูกิให้แจซุงหาข้อมูลของจุงซังมารายงานและคอยช่วยเหลือจางซูกิเพื่อให้เขาได้ขึ้นมาเป็นประธานผู้กองคังมีแผนจะให้จางซูกิร่วมมือกับเขาด้วยและเข้ายึดบริษัทโกมุนจางซูกิก็ไม่คิดเลยว่าแจซุงจะเป็นสายให้กับตำรวจเขามีฝีมือและภักดีต่อจุงซังเป็นอย่างมากแต่ด้วยหน้าที่การเป็นตำรวจเขาจึงต้องจำใจต้องทำเรื่องนี้ถึงจะโกรธผู้กองคังมากก็ตามเพราะเขาคนเดียวที่จะให้แจซุงกลับไปเป็นตำรวจได้เหมือนเดิมส่วนทางด้านจุงซังตอนนี้เขารู้แล้วว่าแจซุงเป็นตำรวจเขายังคิดอยู่ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเพราะเขารักแจซุงเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเขาจึงตัดสินใจเก็บเอกสารข้อมูลของแจซุงเข้าไปในเซฟถือว่าเขาไม่รับรู้เรื่องนี้แล้วกันส่วนผู้กองก็บอกว่าประวัติของแจซุงถูกลบออกจากระบบไปแล้วตอนนี้มีแค่สองคนที่จะสามารถทำให้เขากลับมาเป็นตำรวจได้นั่นก็คือผอ.โคและผู้กองคังผู้กองบอกอีกว่าวันนี้จุงซังพวกมันไม่รอดแน่เพราะแก๊งของจองกูกำลังจะเข้าเล่นงานพวกมันส่วนจุงซังและพรรคพวกก็ตรงไปยังลานจอดรถกลับมีรถขับพุ่งเข้ามาหาพวกเขานี่คือคนของจองกูพวกมันเปิดฉากเล่นงานจองกูพวกจองกูถูกเล่นงานอย่างไม่ทันตั้งตัวพวกมันกะว่าจะฆ่าจุงซังให้ได้เขาถูกเล่นงานอย่างหนักลูกน้องคนสนิทของจุงซังก็ถูกเล่นงานไปหลายคนรวมทั้งแจซุงด้วยพวกมันบุกเข้าไปถึงคอนโดของแจซุงกะว่าจะไปจัดการเขาแต่พวกมันก็ต้องถูกตำรวจเข้าจัดการเพราะผู้กองคังรู้แล้วว่าลูกน้องจองกูต้องมาเล่นงานแจซุงด้วยแน่เขาจะต้องจัดคนเพื่อคุ้มครองทั้งคู่แจซุงได้รับโทรศัพท์จากลูกน้องว่าพวกเขาถูกโจมตี ตอนนี้จุงซังอาการบาดเจ็บสาหัส แจซุงจึงรีบไปดูอาการของจุงซัง พวกบอร์ดบริหารทุกคนรวมถึงจางซูกิก็เข้ามาดูอาการของจุงซังด้วย พวกเขามองว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของจองกู เขาทำเกินไปแล้ว พวกตาแก่จึงมองว่าควรเลือกคนที่จะขึ้นมาเป็นประธานได้แล้ว เพื่อจัดการเรื่องทุกอย่างนี้ให้มันจบสักที ตอนนี้ก็เหลือแค่จางซูกิเท่านั้น แจซุงจึงเริ่มคิดแล้วว่าเรื่องทั้งหมดพวกบอร์ดบริหารกำลังอยู่ข้างเดียวกันกับจางซูกิ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้โอกาสนี้เพื่อขึ้นมาเป็นใหญ่ในบริษัทโกมุล คุณหมอจึงเข้ามาบอกว่าจุงซังเขาคงอยู่ได้ไม่นาน อาการบาดเจ็บเขาหนักเกินไป คุณหมอรักษาเต็มที่แล้ว แจซุงเขาก็ต้องเสียลูกไป เนื่องจากที่เธอกลัวและมีความเครียดในวันที่ลูกน้องของจองกูบุกเข้ามา จนเธอต้องแท้งลูกไป ส่วนพวกบอร์ดบริหาร ตอนนี้พวกเขาย้ายข้างมาอยู่กับจางซูกิ เพราะคิดว่าเขาคือคนเดียวที่จะขึ้นมาเป็นประธานคนใหม่ได้ เพื่อผลประโยชน์มากมายที่ตามมา พวกตาแก่ยังมีความกังวลใจเรื่องลูกน้องของจุงซัง ถึงจุงซังจะไม่อยู่ แต่พวกลูกน้องก็ยังภักดีต่อแจซุง อาจจะเป็นปัญหาในภายภาคหน้าได้ จางซูกิจึงบอกไปว่าไม่ต้องกังวลใจ เขารับรองได้ว่าแจซุงไม่มีทางทำอะไรโง่ๆแบบนั้นแน่ ถ้าเขาได้ขึ้นมาเป็นประธาน จะให้แจซุงเป็นรองประธาน นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว ตัดฉากมายังผู้กองคัง เขาได้นัดเจอกับแจซุง เพื่อบอกภารกิจใหม่ให้กับเขา ถ้าจางซูกิได้ขึ้นมาเป็นประธาน ให้แจซุงส่งแผนโครงสร้างองค์กรใหม่ภายในอาทิตย์หน้า ภารกิจจะไม่มีวันจบ เพราะแจซุงคือตำรวจ นั่นหมายความว่าแจซุงจะไม่มีทางหลุดพ้นจากหน้าที่ตรงนี้ไปได้เลย และผู้กองคังยังบอกอีกว่า จองกูจะถูกปล่อยตัวออกมาจากคุก หลักฐานยังไม่พอ และขอสั่งห้าม ห้ามยุ่งกับเขาโดยเด็ดขาด ห้ามแก้แค้น แจซุงเขาไม่พูดไม่ตอบโต้ผู้กองแต่อย่างใด เขารับหน้าที่เสร็จแล้วเขาก็เดินออกไป ส่วนอาการของจุงซังก็เริ่มไม่ไหวแล้ว จนเขาใกล้จะสิ้นลม จุงซังจึงอยากจะคุยกับแจซุงเป็นครั้งสุดท้าย จุงซังบอกกับเขาไปว่าถึงเวลาที่แจซุงต้องเลือกข้างได้แล้ว และเขายังมีของขวัญในตู้เซฟให้กับแจซุงอีกด้วย ของขวัญที่แจซุงต้องชอบ และบอกกับแจซุงไว้ว่าให้เข้มแข็งเข้าไว้ ทางเดียวที่จะรอดไปได้ แล้วจุงซังเขาก็สิ้นใจตาย งานศพของเขาถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ บอร์ดบริหารและผู้มีอิทธิพลต่างเข้ามาเคารพศพ หลังจากเสร็จงานศพ แจซุงได้เข้าไปเปิดเซฟของจุงซัง จนเขาได้เจอเอกสารตำรวจของตัวเอง นี่คือเอกสารฉบับสุดท้ายที่จะยืนยันได้ว่าเขาคือตำรวจตัวจริง เพราะฝ่ายในกรมตำรวจผู้กองคังได้ลบประวัติของเขาออกไปหมดแล้ว จุงซังเขารู้มาโดยตลอดว่าแจซุงคือตำรวจ แต่เขาก็ไม่จัดการแจซุงเหมือนคนอื่นๆ เพราะเขารักแจซุงเหมือนพี่ชายตัวเอง แจซุงเริ่มคิดแล้วว่าจะเอายังไงต่อไปกันดี หลายวันต่อมาจองกูก็ออกมาจากเรือนจำแต่ก็ไม่มีใครมารับเขาสักคนมันน่าแปลกกับระดับหัวหน้าแก๊งมีลูกน้องมากมายและวันนี้ก็เป็นวันที่จะประกาศประธานคนใหม่ของบริษัทโกมุลแจซุงเตรียมลูกน้องให้พร้อมจางซูจิจึงเข้ามารับตัวของแจซุงอยากจะคุยรายละเอียดอะไรบางอย่างกับเขาพอขับรถไปได้สักพักลูกน้องของจางซูกิเหยียบคันเร่งสุดแรงเพื่อไม่ให้ลูกน้องเจซุงตามทันจนพวกเขาหลุดจากลูกน้องเจซุงไปได้จางซูกิเขาต้องการอะไรกันแน่เขาได้พาเจซุงไปในที่ที่ห่างไกลและมีลูกน้องของจางซูกิรออยู่ จางซูกิเขาต้องการกำจัดแจซุงเพื่ออนาคตข้างหน้าเจซุงอาจจะมาเล่นงานเขาได้จึงได้ไม่มีปัญหาในภายภาคหน้าส่วนผู้กองคังเขาจะจัดการปัญหานี้ที่หลังเองหลังจากที่เขาได้เป็นประธานแต่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่จางซูกิคิดลูกน้องของเขาต่างไปอยู่กับแจซุงหักหลังเขาแล้วจนเขาเป็นฝ่ายถูกเล่นงานซะเองและก็ถูกจัดการฆ่าจนตายส่วนผู้กองคังเจซุงเขาได้สั่งนักเลงเหยียนเปียนไปจัดการเรื่องนี้ไปจัดการทางผู้กองคังและผอ.โคเจซุงเขาจะปฏิวัติทุกอย่างเองจะไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นตำรวจอีกต่อไป เจซุงเขาตัดสินใจจะเลือกข้างแล้วเขาเลือกข้างมาเป็นมาเฟียอย่างเต็มตัว ส่วนพวกบอร์ดบริหารก็ยังรอประธานคนใหม่อย่างจางซูกิจนมีคนมาบอกว่าจางซูกิสละสิทธิ์ไปแล้วและได้เสนอประธานคนใหม่ขึ้นมาแทนเขานั่นก็คือแจซุงนั่นเอง ไม่มีใครกล้าคัดค้านเรื่องนี้ส่วนจองกูที่ออกมาจากคุกก็ถูกลูกน้องแจซุงจัดการฆ่าเขาทิ้งไม่มีใครขวางทางเขาได้แล้วชัดเจนแล้วว่าแจซุงเขาเลือกข้างมาเป็นมาเฟียเอกสารตำรวจฉบับสุดท้ายเจซุงจะจัดการเผาทิ้งทั้งหมดไม่มีตำรวจที่ชื่อว่าแจซุงอีกต่อไปมีแต่ประธานเจซุงของบริษัทโกมูล ย้อนกลับไปหลายปีก่อนที่เมืองยอซู ในตอนที่เจซุงยังไม่ได้เป็นตำรวจเขาคือนักเลงคุมแถวนั้นและมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่จะไปด้วยกันทุกที่มีเรื่องที่ไหนจะไปด้วยกันและคอยช่วยเหลือกันทั้งคู่จะไม่มีวันทิ้งกันนั่นก็คือจุงซังนั่นเองทั้งคู่มีเรื่องไปทั่วเป็นคู่หูนักเลงด้วยกันมาโดยตลอดพวกเขาคือเพื่อนกันก่อนที่จะมาอยู่ในแก๊งมาเฟียและนี่คือสาเหตุที่จุงซังจึงรักและไม่ยอมฆ่าเจซุงเพราะทั้งคู่คือเพื่อนรักกันนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง New World ปฏิวัติโค่นมาเฟียหนังเกาหลีที่ออกฉายในปี สองพันสิบสาม ครับ สำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ